เหมือนโอกับอันไก่จริงเลยอะ
<laughs> มันเป็นไงครับรสชาติอธิบายให้ฟังหน่อย
ครับ ครับใช่ครับ
ขอให้มีความสุขการทานไอศกรีม
ขอบคุณค่ะ <laughs> ฟันหน้าไม่มีเป็นปัญหา เป็นไงบ้างลูก วันนี้เรามาทานไอศครีมไก่ อะไรนะไอศครีมไก่ทอดนะจ๊ะ นี่มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ไอศครีมที่ Swensen's ใช่ไหมคะมันก็จะเป็นหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ไก่ทอดค่ะ มันเป็นยังไงนะจะให้อธิบายดิ
เหมือนคอนเฟลกแล้วก็คอนเฟลกหวานๆครับ
ไอแป้งที่มันอยู่อย่างเงี้ยแป้งเคลือบไก่เนี่ยมันเป็นยังไงครับ
แล้วข้าวไก่มันก็เหมือนคอนเฟลกครับ
มันเป็นคอนเฟลกหวานๆใช่ปะ
ครับ
แล้วข้างในมันเป็นไอศครีมรสอะไรครับ
เหมือนเป็นไอศครีมนมครับ
มันหอมนมเนาะ
ครับ
มันก็อร่อยนะแล้วตัวกระดูกไก่ล่ะครับ
ตัวกระดูกไก่เป็นช็อกโกแลตครับ
ตัวกระดูกไก่เป็นช็อกโกแลต แล้วอร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
สองชิ้นอิ่มไหม
สองชิ้น หนึ่งชิ้นหนูอิ่มครับ หนึ่งชิ้นสองชิ้นหนูอิ่มมากเลย
<laughs> อย่าดูถูกนะสองชิ้นอิ่มนะใช่ปะ โอเค เดี๋ยวดูข้างในนะมันจะเป็น กระดูก เห็นไหม กระดูกไก่มันเป็นช็อกโกแลตนะคะ หอมมาก ตอนนี้เขาเรียกว่าอร่อยจนไม่เหลือ แม้แต่ กระ
แต่กระดูก
<laughs>
อ่าหรูหรูหน่อย
นี่จ้า สองชิ้น149 บาทนะจ๊ะมันคือไอศกรีมไก่ทอดนั่นเอง ที่มาของคำว่า อร่อยจนไม่เหลือแม้แต่กระดูกจะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ เป็นยังไงคะ อธิบายสิฟ้าอธิบายสิ
ก็ กรอบดี วานิลาหอม
มันคือวานิลาหรือนม
นมแล้ววานิลา
นี่ที่มาของอร่อยจนไม่เหลือแม้แต่กระดูก คือเราต้องรีบมากันแต่เช้ามากนะ ขอดูกระดูกไก่หน่อยค่ะป้า โอ้ กระดูกไก่มันเป็นช็อกโกแลตนั่นเอง
สงสารและคุณครับ
ช็อกโกแลตขมๆเลยใช่ไหมครับ เป็นแบบดาร์กช็อกโกแลตเลย
ผมอยู่ครับ
ขอดูข้างในหน่อยค่ะ ดูข้างในเนื้อไก่หน่อยค่ะ โอ้ เป็นอย่างนี้นะคะ อร่อยใช่ไหม โอเค กลับแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย